ศิลปกิจ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ที่เคารพ ท่านพระเถระนะครับท่านอาจารย์ ขอเจริญพร ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลดงมหาวัน เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอเจริญพร ท่านผู้เข้าร่วม ประชุม อันมีพ่ออุ้ยแม่อุ้ย <laughs> ห้องแม่อุ้ยเนาะพ่ออุ้ย ผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้ทุกท่าน อาตมาภาพ พระครูพิธานพิพัฒนคุณ ถ้าท่านได้ฟัง วิทยุ สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายก็พูดจักกันนะ วันนี้ตัวจริงเสียงจริงได้มาอู้กับท่านทั้งหลายวันนี้ อาตมาภาพมานั่งนี่เนี่ยในนามนะในนามของประธาน เครือ ประธานเครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุโซนหนึ่ง โซนหนึ่งนี่ก็จะมี อำเภอเมืองอำเภอเวียงชัยอำเภอเวียงเชียงรุ่ง อยู่ด้วยกัน แต่ก่อนนี้ อาตมาเป็นประธาน เครือข่ายอำเภอ ในส่วนของ ผู้สูงอายุ อาตมา เป็นผอ. <laughs> ผอ.วิทยาลัยผู้สูงอายุตำบลเวียงเหนือ ใหญ่บอกได้กับใหญ่บอกเขาเนี่ยนะชื่อมันบ่ได้ ชื่อมันเป็นวิทยาลัยแต่เขาก็เรียนอย่างเดียวกัน นะ เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ อาตมาจึงมีความเป็นใจที่จะได้มา ร่วมในกิจกรรมของ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบล ดงมหาวันในวันนี้ขออนุญาตแป๊บนึง เอาละเนาะ วันนี้ ที่ดีใจก็คือว่าได้มา ร่วม ในการอบรมจริงๆเนี่ย อาตมา เป็นคนเดียวที่ ก็ได้ทำงานในด้านงานวิจัย หลวงพ่อพระครูวิมลศิลปกิจ เป็นรองศาสตราจารย์แล้วก็เป็นด็อกเตอร์เป็นหัวหน้าทีมงานวิจัย ซึ่งทาง ชมรมคลังปัญญาผู้สูงอายุจังหวัดเชียงรายเนี่ย ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานอยู่ แล้วก็ได้ นำเอานักวิจัยของสองท่านก็คือ ที่เนี่ย ที่ถ่ายรูปแล้วพูดเนี่ยคือเสื้อสี อย่างไรนะ สีม่วงเนาะ ม่วงหัวแต้อันนั้นนี่เป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ฤทธิชัยแก่นนาค เป็น ทำงานอยู่ที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย พร้อมทั้งทีมงานของเพิ่น เพราะฉะนั้นในวันนี้ อาตมาก็จะขออนุญาต พูดถึงเรื่องของ การที่เขาในฐานะที่เป็นผู้สูงอายุ จะมีความสำคัญต่อการพัฒนา ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของชาติและท้องถิ่น ญาติโยมทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ในนี้เนี่ยอาตมาเข้าใจว่า ประเทศนี้ก็เฉพาะ คนเมือง มีคนอีสานมีคนเมืองมีคน ไทยถามว่าเขาเป็นคนไทยได้นะ เปิดห้องว่า บ้านเฮาเมืองเฮานั่น บ่ใจมีก็เฉพาะ คนกลุ่มเดียว มีคนหลายๆกลุ่ม เข้ามาอยู่ในชุมชนพื้นที่เพื่อที่จะอยู่ด้วยกันอย่างสันติ มีการประกอบอาชีพ มีการ คบค้าสมาคมค้าขายซึ่งกันและกัน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มชนเหล่านี้จึงมีส่วนที่สำคัญในการที่จะต้อง เปิดห้องว่ามีภารกิจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนเนี่ยจะต้องดำรงตน เป็น ผู้นำชาติพันธุ์ที่ดี อาตมาคิดว่าหลายท่านเนี่ยอพยพมาจากอีสาน หลายท่านอพยพมาจาก ที่อื่นซึ่งไม่ใช่ที่นี่นะแล้วพอเนี่ยหลายท่านเนี่ยมาจากเมืองแฝงเมืองน่านก็มีนะครับ อย่างสันไซงามเนี่ยมาจากเจ้าวังผา ตั้ง ทางเหนือนะคุณ ทางเหนือทางเพศเนาะ มาจากกาฬสินธุ์อุดรขอนแก่นอย่างนี้ ถามว่า ท่านมาทำไม เขาถามอย่างนี้ท่านมาทำไม มาหา ที่ ประกอบอาชีพที่ดีกว่า ประกอบอาชีพที่ดีกว่าแล้วถามว่า ทำไมที่เดิมเป็นไง บรรลุกา คนเหนือบนห้องบรรลุกา คนภาคกลางบนห้องไม่สะดวกบางทีเนี่ย อาตมา เต่าดีได้ยินหรอกถ้าอพยพมาจากอีสานเนี่ยหนีแร่ ถ้าอพยพมาจากทางแฝดทางหน้านี่หนีหน้าเนี่ยแล้วถามว่าสองพวกนี่เหมือนกันก็บ่เหมือน โมหนึ่ง อยู่บนดอยแต่หนีหน้า แต่โมหนึ่งอยู่ตีลาแต่แห้งแล้งมาปักกันอยู่ที่นี้ ต่างก็ได้ มา เสาะว่าหากินมาประกอบอาชีพมาตั้งรกรากอยู่ที่นี้จนกระทั่ง เขาเนี่ยมีความสะดวกสบายจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถ่ายโอน อาชีพต่างๆคือลูกคือหลานเนี่ยได้ไปทำหมดหรือแต่เขาเนี่ยอยู่สุขสบายมาปัจจุบันนี้ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเพราะ เขามี เบื้องหลังอยู่ เบื้องหลังนั่นก็คือ จารีตธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ที่เกิดขึ้น ติดหัวเขามา ลูกบ้านลูกจองลูกอย่างมาเพราะ พ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษได้สั่งสมเอามาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น เป็นหน้าที่ของหมู่เขาทั้งหลายที่จะ ต้อง นึกถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้และก็พยายามที่จะรวบรวมและก็สืบต่อ ให้กับ เยาวชนรุ่นหลัง หลายท่านเนี่ย มาประกอบอาชีพอยู่หน้าที่นี้โดยปิดบัง ก็คือคนอื่นเป็นผู้ว่าภูมิหลังของเขาเนี่ยมีอย่างของในด้านดีและด้านบดี นะ บางคนเนี่ยอยู่บ้านเก่าเนี่ยเป็นหมอยุหมอยามาในนี่เนี่ยมัวแต่ไปยะว่าเสาะว่าหากินลืมของเขาหมดนะสวะ บางคนมาถึงนี่แล้วได้รับการถ่ายทอด ประสบการณ์ ได้รับการถ่ายทอดในเรื่องของภูมิปัญญาหลายสิ่งหลายอย่าง แต่บอกนำเอาไปเป็นประโยชน์ อาตมาเข้าใจว่า ท้องที่ของเขาเนี่ยชุมชนของเขาเนี่ย หลายผู้หลายคนเหลือเกินที่มีภูมิปัญญาดั้งเดิมอยู่นะ ภูมิปัญญาเนี่ยเราที่เป็นแจกแจงออกมาเนี่ยหลายเป็น10 กว่าประเภทอย่างเช่น ภูมิปัญญาในเรื่องของ วัฒนธรรม พิธีกรรมอย่างต่างๆบางคนนี่เป็นหมอขวัญห้องบางคนนี่เป็นหมอแหกบางคนนี่ เป็นครูอาจารย์ทำมาอย่างไรก็ ภูมิปัญญาในด้านของการแพทย์ พื้นบ้าน บางคนนี่มีถุงยาแก้ถุงเดียวเนี่ยใจได้สปะสเปะ มีกับคนมาปึ้งนะโอ้ย ยืมถุงยาแก้ใช่ไหม อย่าลืมนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้ว่า วิทยาการในด้านการแพทย์เขาเจริญอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่สิ่งต่างที่มันเป็นภูมิปัญญาของเขายังบัละบ่ได้นะ อย่างคน เปิดห้องมาอย่างกินเห็ดปิดเนาะกินเห็ด พอแล้วเนี่ยตี เดือนก่อน คนบ้านแม่เป๋าเนี่ยพญาแมงลายเนี่ยหมูนี่มันดงเห็ดหรอก ขนาดเปิดห้องว่าผู้เชี่ยวชาญแน่ๆยังกินเห็ดเบื่ออยู่อ่ะนะตาย ถ้าหากว่าเขามีอย่าง สมัยแต่ก่อนอาตมาเคยหันหน่อยยังปุ้ยเนี่ย กินพริกกินเบื่อเนี่ยฝนคลักคลักกอกปากสักคำเดียวเนี่ยปวดทุก หักว่าโอ้ว่าดีล่ะ นี่คือเปิดห้องว่าเป็นภูมิปัญญาดีเขาจะต้องสืบทอด สืบต่อ ภูมิปัญญาในเรื่องของช่างต่างๆช่างปั้นผ่องช่างแปลงบ้านแปลงจองแปลงเนี่ยสบายสบายนี่ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาซึ่ง เขาจะต้องอนุรักษ์ไว้ ภูมิปัญญาในด้านของอาหารนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารของคนเมืองอาหารของคนอีสานไม่ว่าเป็นบัว ถึง หลายหน้า คนหรือคนยองคนไต ล้วนแล้วแต่ มี คนห้องว่ามีความเป็นมาทั้งสิ้นต่างคนต่างก็ ยังจะต้องสืบสาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ และนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของ กีฬาเนาะการออกกำลังกาย แล้วก็ในด้านอื่นๆนี่คือ เปิดห้องว่าแขนงของภูมิปัญญาที่ มีอยู่ใน ชุมชนของเขา ถ้าถามว่า ทุกวันนี้เขาเคยมีการสำรวจ เขาเคยมีการอู้กันว่าบ้านเขาเนี่ย น่าจะ มีการ ที่จะต้องมาสืบค้นกัน อาตมา อู้เรื่องนี้ได้ก็เพราะว่า ตำบลเวียงเหนือที่อาตมาอยู่เนี่ย อาตมาได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ วัฒนธรรมชุมชนขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 เป็นต้นมา ก็จะ ภารกิจนะภารกิจของศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมนี่ก็คือหนึ่งสืบค้น เพราะว่า บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ย ไผ่มีอย่างนี้บอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขึ้นทะเบียนไว้ นะขึ้นทะเบียนไว้ จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปสืบประวัติเข้าไป สัมภาษณ์เข้าไปอย่างต่างๆจนกระทั่ง เขาได้ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นมา จากนั้นอย่างที่สองก็คือ การยกย่อง ผู้มีภูมิปัญญาดีเด่นประจำปี การยกย่องนั้น มีส่วนที่สำคัญในการกระตุ้นความ <coughs> บนห้องว่ากระตุ้น คือ ทุกคนนั้นได้มี ความภูมิอกภูมิใจ ในการที่มีภูมิปัญญาต่างๆเหล่านั้นอยู่แล้วก็ภูมิปัญญาเหล่านั้นได้รับการสืบทอดได้รับการถ่ายทอดได้รับการเผยแพร่ เอาไปให้กับคนอื่น บ่ต้องว่าอย่างนั้นไม่อุ้ย แค่ภูมิปัญญาเรื่องของการจัดใบสีเนี่ย ถามว่าแต่ละหมู่บ้านมีก่อบางบ้านก็บ่มีนะ บางบ้านก็มีแต่ บ่ได้รับการยอมรับเพราะอะไร เพราะว่าคนที่เปิ้นมีเนี่ยบ่มีไผไปหาเปิ้นนะบ่มีไผไปหาเปิ้น แล้วก็หลายหมู่บ้าน มีคนเฒ่าคนแก่ติดจ้างเสร็จแล้วเนี่ยจะไหนก็มีการถ่ายทอด นะ มาเพื่อมีการมีงานมาเอาดอกมาเอานี่มามึงแปลงอันนี้เนี่ยนี่ฝึกแปลงอันนี้เนอะ ฝึกกันไปฝึกกันมาก็จะได้จ้างให้มันเป็นทีมนะ ยกตัวอย่างอย่างนี้เนาะอย่างเช่น บ้านเขาเนี่ย จะบวงสรวงอย่างสักอย่างหนึ่งวัดสมมติว่าเขาจะบวงสรวงน่ะ รับตาพอแล้วบวงสรวงเนี่ยปฐมมีกับเครื่องอย่างสบะสเปะเนาะมีใบสีปากชาใบอย่างสบะ ถ้าหากว่าเขามีภูมิปัญญาไว้กับบ้านกับจองเนี่ยเขาก็ต้องไปจ้างเปิ้น เขาก็ต้องไปอย่างเปิ้นเขาก็พอกันมาช่วยกันแปลงอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ ใจภูมิปัญญา ช่วยเหลือชุมชนอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น แนวทางของการยกย่องผู้มีภูมิปัญญาดีเด่นจึงเป็น โอกาสที่ตำบล ดงมหาวันของเขานั้นจะ กระตุ้น ผู้ที่เพิ่นมีภูมิความรู้อยู่แล้วได้มีความภาคภูมิใจว่า คนทั่วไป ได้รู้จัก เขาในฐานะที่เป็นปราชญ์ท้องถิ่นผู้มีภูมิปัญญาดีเด่นแต่ละด้านแต่ละด้านแต่ละด้านนะปกติแล้วก็จะมีในเรื่องของ ในด้านหมอเมืองในด้านของพิธีกรรมต่างๆในด้านของ การบายสี แล้ว ก็ยังมีอย่างอื่นด้วยหรอกเรื่องของงานใบตงใบตองอย่างนี้นะ ในเรื่องของวรรณกรรม ถ้าเป็นคนเมืองเนี่ย วรรณกรรมนี่สำคัญก็คือวัฒนธรรมด้านภาษา วรรณกรรมนี่จะมีอยู่สองอย่างก็คือถ้าเป็นคนเมืองนะ หนึ่งในเรื่องของ อักษรล้านนาหรือตัวเมือง อักษรล้านนาของตัวหรือตัวเมืองนั่น เป็นวัฒนธรรมในด้านภาษาที่หมู่เฮาทั้งหลายในฐานะที่เป็นคนเมืองเนี่ยจะต้องรักษา พอน้อยพอนานหลายคนเนี่ย จ้างบ่ได้ แต่บ่สามารถที่จะไปถ่ายทอดหรือใครได้ถามว่าอุ้ยฮู้ก็ฮู้อยู่ แต่บ่ได้สอนไผนะบางทีเนี่ยเขาก็ว่ามันก็น่ามันจะมีความจำเป็น อย่างเช่นเราในโรงเรียนก็ดีพระเณรเถรน้อยของเขาก็ดีซึ่งตอนนี้เนี่ยวิกฤตการณ์ของวัดวาอารามต่างๆก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยตู้เจ้าที่ทรงภูมิปัญญานั้นน้อยลงไป เพราะว่า บางทีก็ มันเป็นช่วงระยะห่างของเวลาเนาะ ตู้เจ้าตนเฒ่าตนแก่มรณภาพละสังขารไปหมดเหลือก็หมู่หนุ่มๆเนี่ยตู้เจ้าหนุ่มตู้เจ้าน้อยเนี่ยถ้าหากว่าเขามีความสนใจก็ดีนะแต่ถ้าหากว่ามุ่งไปทางโลกจริงๆเนี่ยโดยที่ละลืมตั้งธรรมเขาก็ ขาดซึ่งขาดช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นป่อน้อยป่อหนานป่ออุ้ยต่างๆจะต้องไปเติมเต็มให้ครับพระเณรเถรน้อยของเขาอย่างนี้นอกจากพระเณรเถรน้อยแล้วละออนในโรงเรียนก็มีความสำคัญเหมือนกันนี่คือ การถ่ายทอดการสืบทอดการสืบสานต่างๆที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ ดังนั้น ความสำคัญ ของ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็หมายถึงคนห้องว่าวัฒนธรรมนี่หมายถึงชาติ ชาติที่มีวัฒนธรรมเนี่ย เปิ้นจะมีความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในความเป็นชาติของเปิ้น อาตมายกตัวอย่าง คนกลุ่มชนที่เปิ้นมั่นใจในความเป็นชาติคือสามชาติ ชาติแรก ก็คือ ญี่ปุ่น อาตมายกเอาญี่ปุ่นขึ้นมาเป็นชาติที่เขามีความภาคภูมิใจก็คือว่า หนึ่ง ญี่ปุ่น มีความเป็นชาตินิยมสูงมาก เปิ้นจะมาละทิ้ง นะแม้แต่จารีตเล็กๆน้อยๆเปิ้นก็ยังคงความเป็น ญี่ปุ่นอยู่ทุกกระเบียดนิ้ว อาตมาเคยไปญี่ปุ่นครั้งหนึ่งถือว่าเป็นบุญตาของชีวิต ได้แนวคิดเปิ้นว่า คนเฮาเนี่ย เปิ้นบ่นับว่าคนเฒ่าคนแก่ เปิ้นนับว่าเฮามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเขาสามารถที่จะทำประโยชน์ ให้กับ ประเทศชาติได้หมด เพราะฉะนั้น เขาไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถ้าหากว่าโอ้ยไม่ได้ไปหน่อยหรือพอสารคดีทาง ทีวีก็ดีทางอินเทอร์เน็ตก็ดีจะหันได้ว่า ถ้าหาก เป็นด้านกล้าเนี่ย ธรรมดาเนี่ยจะหันมีแต่คนเฒ่าคนแก่ว่าถามรอนุ่มไม่ได้หมด รอนุ่มเข้าไปโรงงาน ไปทำงานในด้านโรงงาน เหลือ จะอยู่กับบ้านกับจองเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยจะได้ เอาไปเฝ้าร้าน เอาไปเฝ้าร้านเอาไปอย่างไรหมด แม้กระทั่ง เก็บ บนห้องว่าเก็บสตังค์หน่อยอันที่รถมาจอดนี่นะคนเฒ่านั้นน่ะ ถามว่าใจคนเฒ่าคนบอกว่าคนยังมีแฮงอยู่สามารถที่จะ แก้การได้มีปัญหา สิ่งหนึ่ง ที่อาตมาพอแล้วเนี่ย มันหมายถึงชาติอย่างหนึ่งของเปิดนั่นก็คือ จะไปกินน้ำชา จะไปนั่งกินน้ำชาเป็นบ้านเขาเนี่ยออกใส่แก้วบอกใส่ปากแล้วหน่อยนี่ไม่ใช่ โอ้ยต้องเอาน้ำห่อนเข้าใส่นี่ เอาอัน คนในแก้วกันแล้วก็ทอกแล้วก็เอามาเติมแห่งกว่าเขาจะได้กินเนี่ยมูลค่าประเมิน ถามมาจะได้ไง นี่คือ เปิดห้องว่า อยากจะให้หันถึง ประเพณีของการกินชา กินชาแต่ละแก้วเนี่ยกินไปด้วยความรู้สึก กินไปด้วยเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ นี่คนอู้ถึงขนาดนี้บ้านเขานี่ บ่มีหรอกบ้านเขานี่จะกินน้ำกินไป คนห้องว่าเป็นคนที่บ่มีอารยธรรม อย่างหนึ่งที่ เพิ่นบอกว่า บ่งบอกถึงความมีอารยธรรมเนี่ยเพิ่นบอกว่า อย่างคนไทยเนี่ยเพิ่นบอกว่าคนไทยนี่กินข้าว ไม่โอ้ยรู้สึกอย่างไรบอกที่บอกว่าคนไทยกินข้าวนี่ กินข้าวเป็นเม็ด ไม่มีอารยธรรม เหมือนกับคนป่า คนสมัยก่อนก็กินเนี่ยบุ๊บบุ๊บบุ๊บมากอะกินได้ คนญี่ปุ่นคนจีนคนฝรั่งเนี่ยเปิ้นบอกว่าเปิ้นมีอารยธรรมนั่นก็คือเปิ้นสามารถที่จะเอาข้าวเป็นเม็ดเนี่ยเอามา ทำให้เกิดความ ละเอียดละออในการกิน นะเห็นบ่เปิ้นเอามา บุ๊บเป็นแป้งเป็นผงบุ๊บเป็นผง แล้วก็นำเอาผงแป้งอันนั้นเอามาประกอบอาหาร หลายสิบชนิด นี่คือเปิ้นบอกว่าความเป็นอารยธรรม ดังนั้น สิ่งที่ ของเขาจะมีอยู่ เขาก็จะต้องรักษาเอาไว้บ่ฮือเขานั่นได้ไปหู้จักแล้วก็ไปมัวเมากับอารยธรรมอันอื่นซึ่งไม่ใช่ของเขา อย่างน้อยที่สุด เขาอยู่บ้านอยู่จอง คิดว่าสิ่งใดพอที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือชุมชนบ้านจอง หอเฮือนตำบลเขาได้เนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยคือประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นที่อื่นนั่นคนบอกว่า ถึงเวลามันก็จะลาลับไปเอง แต่คนที่มาเมื่อลุ้นเนี่ยจะต้องได้รับการถ่ายทอดนะ จะต้องได้รับการถ่ายทอด คือ ทรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมจารีตประเพณีภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษได้ ส่งทอด
พระสงฆ์มันโรงเรียน
ส่งมือเขาน่ะ แล้วเขาก็ส่งต่อไปให้กับลูกกับหลาน เมื่อเขาได้ทำดีแล้วปุ๊บแสดงว่าเขาเนี่ย
ก็ดี
ได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์นะได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์เมื่อรับตาลาโลกไปแล้วเขาไม่เสียใจนะเขาไม่เสียใจเพราะเขาได้ทำหน้าที่ของเขาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของลูกหลานของเขาเนี่ยจะได้ ดำเนินรอยตามไปเขาจะได้เข้าใจ เขาจะได้ทราบซึ้งแล้วก็เขาจะได้นึกถึงคุณงามความดีของเขาว่า เป็นเพราะบรรพบุรุษของเขาเป็นแต่พ่อแต่แม่เป็นแต่ปู่ย่าตายายเขาเปิ้นทายทอดมือดีเพราะฉะนั้นอันนี้แหละจะเป็น ส่วนที่จะให้เขานั่นได้เป็นผู้ที่มีความ มั่นคงและก็มีความเข้มแข็งในเรื่องของความเป็นชาติ ความเป็นถิ่นนิยม ความเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาอย่างแข็งขันทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังคงไว้ ในบ้านเฮาในสังคมเฮาอยู่ เหมือนอย่างกับที่
อันอีเกียนมาตก
พระเถระรูปหนึ่งเพิ่นได้กล่าวว่าพ่อแม่ตายเนี่ยเพิ่นว่าพ่อแม่ตายนี่ยังมาเสียใจเต้าฮีด เต้าฮีดเต้าห้อยมันหายไป ฮีดห้อยมันหายไป บ้านเฮาเนี่ยเพิ่นว่า
จ้าง
รุ่นเฮาเนี่ยถ้าหากว่ามันหายไปแล้วมันโลกหายยาก
มาส่ง
เพราะฉะนั้น เฮามีความภูมิใจในความเป็น ผู้ที่สืบทอดที่ดีสามารถที่จะทำให้ ภูมิปัญญาต่างๆนี่อยู่คงอยู่กับบ้านกับจองเฮาได้ถือว่าเฮานั่นได้เป็นผู้ที่มีความสำคัญ ในส่วนนี้ อาตมาขอยกเอาพุทธศาสนาสุภาษิตที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่ารูปังชีรติมัจจานัง นามโคตังนะชีรติ แม้ว่าร่างกายของเราจะย่อยสลายไป แต่คุณงามความดียังคงไว้อยู่ในแผ่นดินนี้เพราะฉะนั้นอันนี้แหละจึงถือว่า เป็นสิ่งที่หมู่เฮาทั้งหลายได้ทำดีแล้ว อาตมาภาพเนี่ย หันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็จะทำให้ดี สนับสนุนเต็มที่ในฐานะที่อาตมาภาพเป็นพระสงฆ์ ที่ต้องการที่จะให้ ผู้เฒ่าผู้แก่นั่นได้หู้จักสถานะและก็ดำรงไว้ซึ่งความเป็นผู้ที่ทรงภูมิปัญญาในท้องถิ่นเอาไว้แล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกหลานเนาะบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมแล้วเนาะอาตมาภาพก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยกับท่านทั้งหลาย ในโอกาสนี้ขอ คือ การอบรมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ขอขอบคุณอนุโมทนาครับองค์การบริหารส่วนตำบลดงมหาวัน ที่ได้ นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะได้ทำให้ การสืบทอดสืบค้น ภูมิปัญญาต่างๆเหล่านี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม โอกาสนี้อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดจนถึงบุญบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิ่งสถิตประดิษฐานอยู่ณที่นี้ จงได้โปรดดลบันดาล อภิบาลรักษา ยัง ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่าน แล้วก็ ญาติโยม ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านขอท่านทั้งหลายความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายนานาประการ เจริญไปด้วยจตุรพรธรรมทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณในศาสตร์สมบัติมาในวัดท่านทั้งหลาย ได้ ตั้งจิตปรารถนาเอายังสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบอันประกอบไปด้วยธรรมขอความปรารถนาที่ท่านได้คิดได้หวังไว้นั้นครั้นสำเร็จดังมโนมัยเจตนาสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการเทอญ
อันทยังสาธุสระ